ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จากทีแอล บาย ซึโยอิ
มีประชาชนเวเนซุเอลาหลายแสนคนนะฮะที่ออกมาที่เมืองคาราคัสเนี่ยเมืองหลวง เพื่อขานรับต่อนโยบายแล้วก็เป็นฝ่ายที่สนับสนุนของมาดูโรโอ้ถ้ามองจากสื่อนี่คือสื่อตะวันตกผมไม่เคยเชื่ออยู่แล้วนะครับ มันลำบากอะครับ คือเราจะไปบอกว่า นายกรัฐมนตรีหรือประธานาธิบดีของประเทศหนึ่งค้ายาเสพติดส่งเข้าประเทศหนึ่งอันนี้ มันฟังในง่ายๆ มันก็ไม่ make sense แล้วครับ สหรัฐก็คงแลเห็นแล้วครับ เพราะว่าหนึ่งคือกัมพูชาก็ไม่ได้มีทรัพยากรเหมือนเวเนซุเอลานะครับ กัมพูชาก็ไม่ได้มีน้ำมันอันดับหนึ่งของโลก กัมพูชาไม่ได้มีก๊าซธรรมชาติอันดับหนึ่ง และกัมพูชาเองก็ยังเป็นพันธมิตรกับสหรัฐอเมริกาอยู่ ผลประโยชน์มันไม่คุ้มฮะ เพราะว่าปฏิบัติการครั้งนี้สหรัฐหมด ไม่ต่ำกว่า 20,000 ล้านนะฮะ 20,000 ล้านบาทนะที่เขาประเมินออกมา
ฟังอีกมุมแหล่งข่าวตะวันออกกลางแฉสื่อตะวันตกปั่นข่าวชาวเวเนซุเอลาหนุนสหรัฐเกินจริง เฉลยชัดทำไมสหรัฐถึงไม่จับฮุนเซนเหมือนที่จับยัดข้อหามาดูโร จากเหตุการณ์ที่ทำให้สหรัฐถูกประณาม หลังจากที่มีการใช้กองกำลังเข้าไปลักพาตัวผู้นำเวเนซุเอลาพร้อมกับภรรยา พร้อมทั้งมีการกล่าวหาว่าเกี่ยวข้องกับยาเสพติด ซึ่งหลายคนเห็นว่าเป็นข้อหาที่ศาลในประเทศเวเนซุเอลาสามารถดำเนินการตรวจสอบเองได้ แต่สหรัฐก็มีการใช้ข้ออ้างนี้เข้าไปแทรกแซงการเมืองภายในเพื่อหวังฮุบแหล่งน้ำมันอย่างชัดเจน อย่างไรก็ตามมีรายงานว่านิโคลัส มาดูโร อดีตประธานาธิบดีเวเนซุเอลาพร้อมด้วยภริยาซิเลีย ฟอเรสถูกนำตัวไปขึ้นศาลแขวงเขตใต้แห่งนครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาเมื่อวันที่ 5 มกราคมที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่น เพื่อรับทราบข้อกล่าวหาในคดีอาญาร้ายแรง โดยทั้งสองปรากฏตัวในศาลในชุดนักโทษสีส้ม และถูกล่ามโซ่ที่เท้า ซึ่งเป็นการไม่ให้เกียรติผู้นำเวเนซุเอลาอย่างชัดเจนท่ามกลางการจับตาจากสื่อมวลชนและนานาชาติ ในการพิจารณาคดีมาดูโรได้ปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้ง 4 กระทง พร้อมยืนยันต่อผู้พิพากษาศาลรัฐบาลกลาง อาวิน เฮเรอร์สไตน์ว่าตนเป็นผู้บริสุทธิ์และไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำผิดตามที่ถูกกล่าวหา นอกจากนี้มาดูโรค่ะยังย้ำจุดยืนว่าตนยังคงเป็นประธานาธิบดีของเวเนซุเอลาอยู่ แม้จะถูกนำตัวขึ้นศาลในสหรัฐ ก่อนที่ผู้พิพากษาจะมีการกล่าวขัดและระบุว่าจะมีเวลาและสถานที่ที่เหมาะสมในการพิจารณาประเด็นดังกล่าวในภายหลัง และด้านซิเลีย ฟอเรส อดีตสตรีหมายเลขหนึ่งแห่งเวเนซุเอลา ก็ให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเช่นเดียวกัน โดยยืนยันต่อศาลว่าเธอไม่มีความผิด และเป็นผู้บริสุทธิ์อย่างสิ้นเชิง และยังมีการระบุถึงการกระทำที่อุกอาจของสหรัฐ ซึ่งทำให้ทั้งสองได้รับบาดเจ็บในระหว่างการไต่สวน เบื้องต้นมาดูโรค่ะ พยายามที่จะอธิบายถึงสถานการณ์ในวันที่ถูกจับกุม โดยระบุผ่านล่ามว่าเขาถูกจับกุมที่บ้านพักในกรุงกาลากัส ประเทศเวเนซุเอลา ทนายความของฟอเรสระบุว่าเธอได้รับบาดเจ็บอย่างมีนัยสำคัญ ระหว่างการถูกจับกุม โดยคาดว่าอาจจะมีกระดูกหักหรือฟกช้ำรุนแรงบริเวณซี่โครง ซึ่งจำเป็นจะต้องได้รับการตรวจร่างกายอย่างละเอียดโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ อย่างไรก็ตามล่าสุดค่ะ เราได้มีการติดต่อสัมภาษณ์ เพื่อรับข้อมูลข่าวสารจากอีกฝั่ง ซึ่งก็เป็นแหล่งข่าวที่ไม่ได้มาจากสื่อตะวันตก เพราะต่างก็เป็นที่ทราบกันดีว่าสื่อตะวันตกนั้นจะเอ็นเอียงไปข้างใคร และเพื่อให้คุณผู้ชมค่ะได้รับทราบข่าวสารที่หลากหลายแง่มุม เพื่อประกอบการพิจารณาว่าเรื่องราวแท้จริงเป็นอย่างไร ซึ่งเราได้รับข้อมูลค่ะจากดร.เลอพงษ์ ซายิดอาจารย์ภาควิชาการเมืองอิสลาม ประจำคณะรัฐศาสตร์อิสลาม มหาวิทยาลัยนานาชาติอัลมุสตาฟา ประเทศอิหร่าน และนายกสมาคมนักเรียนเก่าไทยอิหร่าน ซึ่งได้มีการให้ข้อมูลสถานการณ์ล่าสุดในเวเนซุเอลาไว้อย่างน่าสนใจ พร้อมกับมีการเปิดเผยว่าสื่อตะวันตกมีการปั่นข่าวว่าชาวเวเนซุเอลาหนุนสหรัฐนั้นเป็นการปั่นที่เกินจริง ทั้งที่ประชาชนในประเทศเวเนซุเอลาเป็นจำนวนมากยังหนุนมาดูโร และก็มีการหลุดข้อมูลแผนการของสหรัฐ พร้อมกับมีการเฉลยว่าทำไมสหรัฐไม่จับฮุนเซน ทั้งที่ก็มีหลักฐานเอี่ยวโยงอาชญากร อาชญากรรม ปล้นชาวสหรัฐไปเป็นจำนวนมาก รายละเอียดเป็นอย่างไรไปฟังกันเลยค่ะ
ตอนนี้สถานการณ์ล่าสุดนะครับ หลังจากที่เดลซี่เนี่ยขึ้นมาสาบานรับตำแหน่งรักษาการแล้วก็เป็นประธานาธิบดีเวเนซุเอลาแล้วเนี่ย ปรากฏว่าพอมาเมื่อคืนนี้มีสถานการณ์เหมือนกับ ข่าวแรกที่ออกมาบอกว่าจะเป็นรัฐประหารโดยรัฐมนตรีกลาโหมออกมา แต่หลังจากนั้นผ่านไปสักชั่วโมงหนึ่งข่าวก็บอกว่าเป็นการปะทะกันระหว่างเจ้าหน้าที่เองที่เข้าใจผิด ซึ่งสถานการณ์ตอนนี้ก็ยังไม่ชัดเจนว่าเกิดจากอะไรนะฮะ ก็มีการเคลื่อนทัพมีรถยานเกราะก็ไปประจำอยู่ที่รอบๆของสำนักประธานาธิบดี ซึ่งก็ยังไม่ชัดเจนว่าอะไร แล้วก็มีการยิงโดรนยิงสกัดโดรนจิ๋วที่
อืม
บินบริเวณอาคารของทำเนียบประธานาธิบดี แล้วก็มีการปะทะของฝูงชนเบื้องต้นนะฮะ ซึ่งข่าวตอนนี้ค่อนข้างที่จะคลุมเครืออยู่นะครับว่าเหตุการณ์นี้มันเป็นเหตุการณ์ลักษณะไหนของเมื่อคืนนะฮะ
อืม อืมอืม
ส่วนของเมื่อวานนั้นเนี่ย หลังจากที่ทางการออกมาประกาศขออาสาสมัครภาคประชาชนเพื่อสนับสนุน มาดูโรแล้วก็พร้อมที่จะตั้งการ์ดนะฮะ
อืมอืม
เผื่อสหรัฐจะบุกโจมตีอีกครั้งหนึ่งก็มีประชาชน เวเนซุเอลาหลายแสนคนนะฮะที่ออกมาที่เมืองคาราคัสเนี่ยเมืองหลวง
อืม อืม
เพื่อขานรับต่อนโยบายแล้วก็เป็นฝ่ายที่สนับสนุนของมาดูโรส่วนอีกฝ่ายหนึ่งก็เป็นกลุ่มเล็กๆนะฮะที่ข่าวบอกซึ่งบางส่วนที่เป็น
อืม
ผู้สนับสนุนของสหรัฐเองก็มีออกมาเหมือนกันแต่ยังไม่มีเหตุการณ์ปะทะกันระหว่างสองกลุ่มของผู้สนับสนุนนะครับ
แสดงว่าที่สื่อมีการออกมารายงานโครมๆว่าชาวเวเนซุเอลาสนับสนุนสหรัฐ อันนี้แสดงว่าไม่ใช่แล้วใช่ไหมคะ
โอ้ถ้ามองจากสื่อนี่คือสื่อผมสื่อตะวันตกผมไม่เคยเชื่ออยู่แล้วนะครับเหมือนที่ออกมาบอกสนับสนุนเมื่อวานนี่ผมอยู่อิหร่าน
ครับ
นะฮะคือผมใช้ชีวิตอยู่อิหร่านอยู่แล้วเมื่อวานก็เขาปล่อยข่าวว่าผู้นำสูงสุดอิหร่านกำลังจะเตรียมหนีไปที่มอสโกไปรัสเซียหอบเงินไปหลายหมื่นดอลลาร์หมื่นล้านดอลลาร์อันนี้ก็เป็นข่าวที่สื่อตะวันตกเหมือนกันนะครับที่ปล่อยข่าวออกมาเมื่อวานแล้วก็สื่อไทยก็โหมกระแสนี้เหมือนกันที่บอกว่าผู้นำอิหร่านกำลังจะหนีออกนอกประเทศคือเราอยู่ตรงนี้เรารู้สิครับสถานการณ์เป็นยังไงดังนั้นเนี่ยสื่อตะวันตกมาเนี่ยคือก็เป็นแผนการของ
อืม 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 ครับ
CIA อยู่แล้วนะครับครอบงำสื่อตะวันตกเพื่อให้รู้ว่าการบุกเข้าไปลักพาตัวมาดูโรนะซึ่งเมื่อวาน BBC ก็ออกมาพูดนะฮะกับ CNN ว่าห้ามใช้คำพูดว่าห้ามใช้คำว่าลักพาตัว
อืม
ให้ใช้คำว่าจับกุม
อืม
ซึ่งเราก็จะพูดว่าลักพาตัวเหมือนเดิมนะฮะเพราะเป็นการละเมิดอธิปไตย
อืมอืม ครับ
เมื่อวานก็บอกว่า ไอ้ห้ามใช้คำว่าลักพาตัวดังนั้นเนี่ยการลักพาตัวมาดูโรไปเนี่ยตอนนี้คือนานาประเทศเนี่ยออกมาประณามนะครับถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนการละเมิดอธิปไตยของเวเนซุเอลา
อืม อืม อืม
ดังนั้นเนี่ยถ้าจะสร้างความชอบธรรม คือแก้ภาพลักษณ์ตรงนี้ได้ก็จะต้องบอกว่าประชาชนชาวเวเนซุเอลาจำนวนมากที่ออกมาสนับสนุนด้วยเหตุที่มาดูโรโกงการเลือกตั้งถึง2ครั้งและเป็นผู้ก่อการร้ายยาเสพติดคือต้องลบล้างภาพลักษณ์อันนี้ที่สหรัฐไปลักพาตัวออกมาแต่
อืม
anyway ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยคือนานาประเทศไม่เชื่ออยู่แล้วครับเรื่องนี้เพราะว่า
อืมอืม
คือมันไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนแล้วก็เมื่อวานที่มาดูโรขึ้นศาลเขาก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเลยนะครับแล้วก็ไม่มีหลักฐานอะไรที่บอกว่าเขาค้ายาเสพติดแล้วส่งไปสหรัฐอเมริกานะครับ
อืมอืม อืม
มีคนเอาไปเปรียบเทียบกับทางด้านของกัมพูชาฮุนเซน เพราะอันนั้นเนี่ยคือมีหลักฐานเชื่อมโยงกับสแกมเมอร์หรืออะไรเงี้ยชัดเจน แต่ทำไมทางสหรัฐไม่ทำวิธีการนี้กับฮุนเซนที่เหมือนกับทำกับมาดูโรค่ะ
สหรัฐก็คงแลเห็นแล้วครับเพราะว่าหนึ่งคือกัมพูชาก็ไม่ได้มีทรัพยากรเหมือนเวเนซุเอลานะครับ
อืมอืมอืม
กัมพูชาก็ไม่ได้มีน้ำมันอันดับหนึ่งของโลกกัมพูชาไม่ได้มีก๊าซธรรมชาติอันดับหนึ่ง
อืม
และกัมพูชาเองก็ยังเป็นพันธมิตรกับสหรัฐอเมริกาอยู่
อืมอืมอืม
นะครับก็คืออย่าบอกว่าสหรัฐเป็นพันธมิตรกับไทยอย่างเดียวเป็นพันธมิตรกับกัมพูชาด้วย
อืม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 
นะครับก็คือเขาก็ต้องรักษาไว้เพราะว่าต้องการจะถ่วงดุลอำนาจของจีน
อืม อืมอืมถูกถูก
ดังนั้นเนี่ยเขาก็คงไม่บุกไปจับกุมอย่างแน่นอนครับเขาคงเลี้ยงไว้แบบนี้แหละครับ
อืมอืม
<laughs> เพื่อจะถ่วงดุลอำนาจจีนและอีกอย่างหนึ่งเนี่ย
อืม อืม
ไอการที่เขาจะบุกมามันไม่มีอะไรที่จะไปลงทุนขนาดนั้นเพราะว่ากัมพูชาไม่ได้มีอะไรเลย
ฉะนั้น
อืม
แต่ถ้าเป็นเวเนซุเอลาเนี่ยโอ้โหมหาศาลนะครับแต่ตรงนี้เราต้องมองแบบนี้ครับว่าไอการกระทำของสหรัฐเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายระหว่างประเทศ
ถูกถูกถูก
นานาประเทศจะต้องออกมาประณามนะครับก็ต้องแสดงจุดยืนอย่างชัดเจนเช่นประเทศไทยสมมุติว่าเรามี นายกรัฐบาลไหนก็ได้ที่มาจากการเลือกตั้งนะครับอย่างถูกต้องเนี่ยถึงเวลารัฐบาลนั้นเนี่ยไม่เห็นด้วยกับสหรัฐในหลาย
อืม
ๆ นโยบายไม่ว่าจะเป็นนโยบายการขึ้นภาษีหรืออะไรก็แล้วแต่
อืม
และสหรัฐตั้งข้อหาแบบนี้ เป็นผู้ก่อการร้ายด้วยการส่งออกสแกมเมอร์การสนับสนุนสแกมเมอร์ที่กัมพูอะไรก็ได้ที่เป็น
อืม อืม
เงื่อนไขเพื่อจะทำให้เขามาจับกลุ่มนายกของเราออกไปจากประเทศเนี่ย
อืม
ผมถือว่าสิ่งนี้มันไม่ถูกต้องนะครับในกฎหมายระหว่างประเทศนะฮะอันนี้คือต้องประณามมัน
อืมอืม อืม
คือต้องให้กระบวนการศาลของเขาในประเทศเป็นคนจัดการเหมือนกับที่ไทยเราก็คือจัดการแล้ว
อืม
ในหลายๆบุคคลที่ละเมิดกฎหมายต่างๆนะฮะให้กระบวนการยุติธรรมในประเทศนั้นๆให้เขาดำเนินการดีกว่าไม่ใช่บุกจู่โจมมันเป็นการที่ทำให้โลกเห็นว่าจักรวรรดินิยมกำลังจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งโดยชาติที่มีอำนาจมากกว่ากดขี่ชาติที่เล็กกว่าและที่ด้อยกว่านะครับ
อืม ใช่ใช่
ฉะนั้นก็ชี้ชัดแล้วว่าข้อหาที่สหรัฐตั้งให้กับมาดูโรเนี่ยก็ไม่ต่างอะไรจากการใส่ร้าย
อ๋อใช่ครับแน่นอนครับไม่ <laughs> ถ่ายการใส่ร้ายแน่นอนคือมันลำบากอะครับคือเราจะไปบอกว่า
<chuckles>
นายกรัฐมนตรีหรือประธานาธิบดีของประเทศหนึ่งค้ายาเสพติดส่งเข้าประเทศหนึ่งอันนี้ มันฟังในง่ายๆมันก็ไม่ make sense แล้วครับ
ถูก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 
<laughs> คือมันเป็นไปได้ยังไงครับเพราะว่ามัน
แต่ก็ทำบ่อยนะอาจารย์
มีช่องทางมันมีโอ้โห
วิธีการอย่างอื่นเยอะแยะ
ฝ่ายค้านก็มี
อืม
โอ้มันมีช่องทางที่เขาถ้าเกิดว่าเขาจะคอร์รัปชันเนี่ย
อืม
ผมมองว่าเขามีช่องทางอื่นเหมือนกับที่หลายประเทศเขาก็ทำ
อืม
คอร์รัปชันวิธีอื่นภายในประเทศในการที่ว่า
อืม
ประธานาธิบดีเป็นผู้ส่งออกหรืออำนวยความสะดวกในการส่งออกไอ้โคเคนเป็นอันดับหนึ่งไปที่สหรัฐคือถ้าคุณทำเนี่ยยังไงเขาก็เห็นเขาก็ทราบอยู่แล้วเขามีหลักฐานอย่างชัดเจน
อืม
ณวันนี้ยังไม่มีหลักฐานอะไรที่มาพิสูจน์ได้นะครับ
อืมอืม
และถ้าเกิดขึ้นจริงเนี่ยไม่ต้องถึงสหรัฐหรอกครับฝ่ายค้านในเวเนซุเอลาจะเป็นคนเล่นงานเองหรือกระบวนการยุติธรรมมาดว่าถ้าเขาบอกว่า
ใช่ใช่ใช่
คือจะไม่ยุติธรรมจะลำเอียงแต่ยังไงก็แล้วแต่มันหนีไม่พ้น
อืม
สายตาของประชาชนของเขาอยู่แล้วอันนี้คือมันเป็นข้ออ้างที่ฟังดูแล้วไม่ขึ้นเลยใช่ผลประโยชน์มันไม่คุ้มฮะเพราะว่าปฏิบัติการครั้งนี้สหรัฐหมด
ครับ เออ เออ
ไม่ต่ำกว่า20,000 ล้านนะฮะ20,000 ล้านบาทนะที่เขาประเมินออกมา
พลาด
ภาพไม่ได้ด้วยเขาลงทุนเยอะฮะเขานั้นเอาไปลงทุนอะไรกับฮุนเซนผมว่าเขามองว่าลงทุนแบบนี้มันไม่คุ้ม
ที่ อ่า
ต้อนรับปีใหม่ด้วยของขวัญที่ใส่ใจ New Year Gift Set Gift Set จากซึโยอิ จัดมาอย่างสวยงามในกล่องของขวัญสุดพรีเมียม พร้อมมอบให้คนพิเศษได้ทันที มีหลากหลายเซต ตอบโจทย์ของทุกท่าน พิเศษ รับเจลล้างหน้าซูโยอิ Hydrating Gentle Cleansing Gel อ่อนโยนสุดๆ สารสกัดจากธรรมชาติ เติมเต็มการดูแลผิวในทุกวัน ให้ผิวสะอาด สดชื่น หมดเขต 10 มกราคม 2569